ก็เรามาอยู่ร้านบุฟเฟ่อาหารไทยนะครับ
กุ้งตัวใหญ่อยู่นะดูดิ
อันนี้เราก็มากับแม่ครับ
จริงมันไม่ชอบกินหมูกรอบเลยจะรอดไหมวะ โอ้
โอ้ เป็นก้อนเลย ขนมปังแล้วก็หน้าหมู หน้าหมา มองบนนัดแล้วก็รู้สึกว่า
มึงยังไม่ยิ้มอีกเหรอ
มันยังดู active เหมือนเพิ่งเริ่มกิน สวัสดีครับ sunjifiteater แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมากินบุฟเฟ่กันอีกแล้วตอนนี้เราอยู่ในเมืองโคราชนะครับ วันนี้อาหารที่เราจะมากินก็จะเป็นอาหารไทยนะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะน่าร้านอยู่นี่เลยนะครับ ชื่อ jade นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ร้านกัน แล้วเรามาดูบรรยากาศกันครับว่าน่าเข้าไปกินไหมจริงๆร้านนี้มันก็ไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะ คือผมก็ไม่ได้กินข้าวมาเลยนะวันนี้เป็นมื้อแรกนะครับ ก็โบนัสเคยดูมาก่อนหน้านี้และวันนี้ก็เลยอยากมาลองกินดูนะครับว่ามันอร่อยไหมเราไปลองชิมกันพร้อมกันเลยดีกว่าครับไป ตอนนี้หิวมากเลยครับ ไม่ได้กินข้าวเลยตอนนี้กี่โมงแล้ว 6:42 จะทุ่มหนึ่งแล้วเพิ่งได้กินข้าวแล้วครับก็เรามาอยู่ร้านบุฟเฟ่อาหารไทยนะครับ
6 โมงจะทุ่มหนึ่งเลย
ก็เป็นร้านที่ราคา 499 บาทกับ 799 นะครับ
นี่มาแบบไม่เตรียมตัวเลย
ไม่เตรียมครับ เพราะว่าหิวมากครับ
กุ้งตัวใหญ่อยู่นะดูดิ
โอ้ กินโชว์
กุ้งมันอร่อยอยู่แล้วอ่ะ
เอา <laughs> ดูจากลูกค้าที่นี่นะครับ เขาจะมากันเป็นครอบครัวนะพ่อแม่ลูกนะครับผม อันนี้เราก็มากับแม่ครับ
เขาเป็นน้อง
อ้าวเหรอไม่ได้แม่ <laughs> เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าไหนอร่อยนะฮะ มากินกันครับ นี่อะไรนะ
น้องข้าวโอ ขนมปังหน้าหมูมันมากี่ชิ้นนะคะ
โดยประมาณ6 ชิ้นครับต่อจาน
โอ้คือเขาอยากชิมเฉยๆอ่ะ
แต่ที่ละ 6 ชิ้นเหรอ
อ๋อได้แต่ผมลดไปให้ไม่เป็นไร
อยากได้กี่ชิ้น
ขอละ2ชิ้นก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับผมแล้ว
ฉันจะเขียนไว้ให้2 ชิ้นนะวันนี้มุนัจะลองกินหมูกรอบนะปกติมุนัไม่ชอบกินหมูกรอบเลยจะรอดไหมวะ
ไม่ก่อน
ความรู้สึกเหมือนแป้งทอดกับ โมจิเพราะว่ามันหนึบๆดีอะ ชอบตรงที่มันเหมือนโมจิ
โอ้โหคอหมูย่างเน้นๆครับ โอ้โหใครลดน้ำหนักอยู่นะครับอย่าเพิ่งกินนะ
เราเนี่ยแหละ ขอซ้ำอีกชิ้น
อะไร
หมูกรอบ
แกงคั่วหอย ลาย
มันไม่กรอบอ่ะ เหมือนกินโมจิ
มันเหมือนโมจิเลยว่ะ
ใช่ไหม กินโมจิเลย
กุ้งชุบแป้งทอดครับทุกคนมา
กุ้งชุบแป้งทอดสไตล์เจส โอ้
เนื้อแน่น แป้งบาง อร่อยลงเลย น้ำจิ้มบ๊วยอ่ะแต่ว่าเนื้อมันแน่นมากเลย
กุ้งมันตัวใหญ่อ่ะ
มันไม่ได้มีแบบว่าแป้งแทรกเยอะอะแบบว่ากัดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบกุ้งเต็มๆเลยแนะนำให้จิ้มอันนี้เยอะๆครับจะได้อ้วนๆ กินได้ทั้งหางเลยอ่ะ
ก็กินยังไง
ต่อไปเป็นปูผัดผงกะหรี่นะครับผมเขาบอกว่าเป็นเนื้อปูโอ้ เป็นก้อนเลย นี่
อ่ะ
โอ้โหปูเป็นก้อนเลยว่ะ
ไม่เอาอีกไหมเนี่ยขนมปังหน้าหมูสุดน่ารัก
และแล้วก็ นะครับเขาเก็บไปแล้ว3 จานนะครับที่พูดไว้เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้บวกตอนจบ <laughs> มาเรามาดู ขนมปังแล้วก็หน้าหมู หน้าหมา พวก
เขาไม่เหมือนหน้าหมูมีแต่คนบอกว่าบนนั้นหน้าเหมือนเต่า
อ๋อเต่าใช่ใช่ เหมือนเต่าไหมถ้าเหมือนคอมเมนต์บอกหน่อยครับ กรอบดีไม่เหนียว
แล้วเขาเอาหมึกสดผัดไข่เค็มแล้วก็กุ้งทอดซอสมะขามมาด้วยนะ
แล้วก็เนื้อปูผัดผงกะหรี่ก็ดีนะเพราะว่าดูดิโอ้โหเขาให้มาเป็นก้อนเลยอะ แล้วก็มันไม่ค่อยเค็มมากด้วยบางร้านมันจะเค็มๆรสชาติแบบว่ากลางๆครับไม่เค็มไม่อะไรเกินไปกำลังดีแล้วก็โหปูไว้เป็นก้อนเลย
เอาอีกปะ
มาครับถัดไปจะเป็นกะหล่ำอะไรนะ
กระดานฉ่ำน้ำปลาเบคอน
ดูจากเบคอนนะครับแห้งแกรกน่าจะกรอบไหนชิมสิ สงสัยโดนน้ำปลาเลยนิ่มไปแล้วเฮ้ยแต่ว่าอร่อยอยู่นะ มันกลิ่นแบบว่าเบคอนออกมาแบบไม่ไหม้อ่ะนิดนึง โอ้
ไม่หมดนิดเดียวเลย
จานโบนัส แล้วเขาก็เก็บไปอีก4 จานครับทุกคน โอเคครับเขาเก็บไปอีกแล้ว2จานนะครับผม มาครับเอ้ยดู ชื่ออะไรนะกูลืมอีกแล้ว
ขนมจีนน้ำยาปูอะไรสักอย่าง
ขนมจีนน้ำยาโอ้ดูเราดูนะดู โอ้ปูเพียบเลยอ่ะมาแล้วเราก็ราดลงไปครับ เดี๋ยวเรามาชิมเฉาก๊วยขอชิมข้างบนก่อนมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยมันเหมือนกะทิเอาไปแช่ฟรีซอะโบราณ เฉาก๊วยอร่อยดีมีความหนึบหนับ
ไม่ใช่เฉาก๊วยมันไม่หนึบเฉาก๊วยมันเหมือนไอ้นี่มันเหมือนวุ้น มันทันนิ่งอ่ะ
มองบนนัดแล้วก็รู้สึกว่า
มึงยังไม่ยิ้มอีกเหรอ
มันยังดู active เหมือนเพิ่งเริ่มกิน
อันนี้มันเงียบจริงไม่มีคนเลย
เย้ เย้โบนัส3 ขวบแล้วเย้
Twinkle, twinkle.
A few moments later.
เมื่อกี้ตอนนับตอนยังมีครบก็25 4 29 29แล้วเฉาก๊วยถ้วยสุดท้ายรวมแล้วเป็น30
เขาบอกว่าเนี่ยเวลาเขาไปไหนแล้วเมื่อก่อนเขาไปกินไหนไปคนเดียวใช่ปะรู้สึกว่ากูโดนมองบ่อยมากเลย
ไม่มากินด้วยกันก็โดนมองแล้ว
แต่เขาก็กล่าวว่าอีสองคนนี้แม่งกินไม่เยอะหรอก
ก็แมงมาตัวเล็กทั้งคู่เลย
จริงๆเราอยากกินอีกนะแต่ว่าเราอะกลัวอ้วน เราลดน้ำหนักอยู่ <laughs> เราลดน้ำหนักอยู่นะเนี่ย
โปรแกรมไหนเนี่ยก็ไปหมดแล้วทุกคน ตอนนี้เหลือเราแค่คนเดียวครับเช็คบิลเลยไหม นี่ครับเช็คบิลหน่อยครับ
โหยกินจนแบบ คุณคะอันนี้จ่ายบัตรได้ไหมคะ 1,136 บาท
จู
เลอะ
ไหนเราคำนวณถูกไหมอ่ะเฮ้ยทำไมมันเขียนว่า44วะ
44มึงนับไง
<laughs> ทำไมกูนับได้30เองวะ โอเคครับผมทุกคนก็สรุปนะครับ เมนูที่ผมชอบที่สุดก็คือผัดผักบุ้งไฟแดงเย้ วันนั้นอ่ะ
โบนัสเหรอโบนัสชอบกุ้งสะดุ้งน้ำปลาแต่ว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรนอกจากกุ้งอ่ะมันให้ตัวใหญ่มากแล้วก็ขนมจีนน้ำยาปู
ทำไม
อร่อยดีแล้วก็แบบมันเทปูเป็นชิ้นๆเลยแล้วก็น้ำมันก็อร่อยแต่ว่ามันจะไม่ออกทางใต้เส้นขนมจีนมันไม่ได้โง่มันไม่ได้เป็นเส้นขนมจีนใหญ่ๆมันเหมือนเส้นขนมจีนแบบที่เขาเรียกขนมจีนเส้นสดอ่ะ
ก็ถ้าให้บอกก็คือจุดเด่นของร้านเนี้ยคือเขาให้กุ้งแน่นมากตัวใหญ่เนื้อแน่นแล้วก็เวลาสั่งไอ้พวกเมนูปูปูอ่ะปูก็จะมาเป็นก้อนเลยคุ้มตรงวัตถุดิบนะแต่ว่าเรื่องของการปรุงเนี่ยอาจจะปรุงแบบกลางๆไม่ได้แบบมีรสจัดอะไรมากคนที่กินรสจัดก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อร่อยก็ได้นะครับ
ใช่ ได้ของดี เออ เออเมนูที่ไม่ชอบมีไหม
เฉยๆนะก็กลางๆหมดอ่ะ
เขาไม่ชอบหมูสามชั้น
เอา
เพราะเขาคาดหวังว่ามันจะกรอบ
อ๋อเออมันไม่กรอบ
<laughs> ใช่
มันมาเป็นโมจิ <laughs> ก็ความอร่อยซันให้3ความ clean ตัวเมนูมันอะไม่ clean แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ารสจัดขนาดนั้นก็เลยความ clean ก็3แล้วความคุ้มค่าก็ให้4นะครับ
โอ้แสดงว่าค่อนข้างคุ้ม
โบนัส
โบนัสว่า อะไรมั่งอะความคุ้มค่ากูจำได้อันเดียว
อร่อย clean คุ้มค่า
อร่อยอร่อยเหรออร่อยโบนัสให้สี่แล้วกันให้สี่เพราะว่ามันปรุงรสไม่จัดแต่ว่ามันก็ไม่มีอันไหนรสชาติแย่แล้วก็อะไรนะ
clean
คีนเหรอ มึงคีนตรงไหนเนี่ยมีเหี้ยอะไรกินเลยหนึ่งมองเลย ความคุ้มค่า ให้สี่นะแต่ให้ห้าสำหรับคนที่ชอบกินปูผัดผงกะหรี่ชอบกินกุ้งเพราะว่า จะได้ปูเป็นเนื้อเนื้อเลยแล้วเขาแกะให้ด้วยไม่ต้องไปกินแบบปูผงกะหรี่ที่แม่งมาเป็นตัวแล้วแทะเองอ่ะอันเนี้ยแบบ เราให้ห้าแล้วกันเพราะเราว่าคนที่เขาจะมากินอ่ะเขาก็น่าจะมองเมนูนี้ไว้อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่ชอบกินปูกินกุ้งมาเราว่าคุ้ม
โอเคครับก็เพื่อนๆอยากให้เราไปกินร้านไหนอีกนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อย
แล้วก็ฝากที่ใครที่ทำร้านอาหารอ่ะขอนิดนึงได้ป่ะ <laughs> ทำไมถึงไม่ค่อยมี refill น้ำเปล่าเลยวะ
ทำไมชอบขายน้ำ
เอออันนี้ไม่รู้จริง
ชอบขายน้ำเปล่าเป็นขวดแล้วก็แนะนำให้คนกินน้ำอัดลม
ๆเออ เออทั้งที่นี่เรากินไปห้ากระป๋องอะนะน้ำเปล่าก็น่าจะคุ้มกว่า
นั่นแหละเออนะโอเคครับก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากดูคลิปแบบนี้อีกนะครับก็อย่าลืมกด
อืม
subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ ไปยัง
ไปแล้ว
ร้านจะปิดแล้ว
เออเขาปิดแล้วไปฉี่ก่อน
เอาไปละบ๊ายบาย